สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung แล้วก็เป็นมือถือที่รองรับ 5G แต่ว่าราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่ถึง 3,000 บาทด้วยสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A06 5G นะครับ ต้องบอกว่ามีการลดราคาให้น่าสนใจมากๆ ในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ ใครที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานนะครับ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนดีนะครับ มีงบไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ หรือว่ามีงบไม่ถึง 1,000 นะครับ ก็สามารถเลือกเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตได้ คลิปวันนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ดูทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคมาดูกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 5G รุ่นนี้เขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ จอภาพจะเป็นจอแบบ PLS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับ เป็นชิป MediaTek Dimensity 6300 Octa Core ความเร็ว 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการนะครับ จะเป็น Android เวอร์ชัน15 แล้วก็ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน7.0 นะครับ ส่วนหน่วยความจำแรมมีให้เลือก 2 แบบก็คือแรม 4 แล้วก็แรม 6 นะครับ ROM หรือว่าความจุมีทั้ง 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 สีเป็นสีดำแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A06 5G รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ คลิปวันนี้ผมก็สรุปมาให้ดูทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ ราคาพิเศษด้วย รวมไปถึงการซื้อแบบติดสัญญานะครับ ราคาก็ถูกเช่นเดียวกัน เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ Samsung Galaxy A06 5G RAM 6 ROM 128 GB นะครับ ขายโดยทางร้าน Last Mobile ซึ่งก็เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับ ซื้อวันนี้มีของแถมให้เป็นหัวชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับ มูลค่า 490 บาท ตรงนี้ก็จะมีแถมให้ไปด้วย ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ ตอนนี้ Lazada มีการจัดโปร Payday ก็จะมีในส่วนของโปร Last Flash ช่วยเปย์มีส่วนลดพิเศษแจกเพิ่มให้ด้วย จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 3,690 บาทเท่านั้นนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะครับจ่ายผ่าน mobile banking ได้ ก็จะมีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A06 5G นะครับเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB ขายโดยทางร้าน Samsung Official โดยตรงนะครับซื้อวันนี้ลดเพิ่มทันที 1,500 บาท รวมไปถึงยังมีหัวชาร์จเร็วนะครับแถมให้ไปด้วยมูลค่า 490 จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 3,890 บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่าน mobile banking ได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 3 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 1,296 บาทต่อเดือน ก็จะมีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A06 5G RAM 4 ROM 64 GB เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.7 นิ้ว เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 2,850 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่านการสแกน QR Code ก็ทำได้นะครับ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G โปรใหม่ราคาใหม่ช่วงสิ้นเดือนนะครับ ชอบแบบไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ Samsung Galaxy A06 5G RAM 6 ROM 128 GB นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 3,859 บาทนะครับ แต่ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษลดเพิ่มได้อีกประมาณ 15%นะครับ ราคาจะเหลือเพียง 3,280 บาท แล้วก็ยังมีหัวชาร์จเร็วนะครับ แถมให้ไปด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A06 5G RAM 4 ROM 64 GB นะครับ ขายโดยทางร้าน Shopee Melon ไทยนะครับ จากราคาปกติ 5,999 ก็ลดราคาเหลือเพียง 2,790 บาทเท่านั้น เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 6 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 465 บาทต่อเดือนนะครับ ดอกเบี้ย 0%มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A06 5G เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาเหลือ 3,119 บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้จากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 311 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย 0% มีให้เลือก 2 สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G จากทางนัดแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรใหม่ราคาใหม่ ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาดูกันว่าถ้าจะซื้อ A06 5G แบบติดสัญญา ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac 5G Samsung Galaxy A06 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 399 บาทนะครับสำหรับลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งานน้อยกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปก็ราคาเท่ากันนะครับ 399 บาท แต่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ราคา 1,999 บาทนะครับ ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 2,899 บาทเท่านั้น โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 599 ซื้อได้ที่ราคา 399 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 499 ราคา 899 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 399 นะครับ ราคา 1,299 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A06 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,999 บาทนะครับ ราคานี้เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB มีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุส่วนลดมีให้ถ้าย้ายค่ายลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A06 5G RAM 4 ROM 64 GB นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 399 บาท ก็จะมีให้เลือก 2 สี โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 399 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 599 โปร 499 ราคา 899 บาท โปร 399 ราคา 1,299 บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือนนะครับ ลูกค้าใหม่ราคา 1,999 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 499 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 6 เดือนเท่านั้น เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 1,999 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 1,999 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 499 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 6 เดือนนะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 2,899 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G นะครับโปรใหม่ราคาใหม่ในช่วงส่งท้ายเดือนนะครับ ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ